วันนี้นะคะเพื่อนๆพลอยจะมารีวิวไฟนะคะ ที่พลอยเนี่ยเอาไว้ใช้ถ่ายกับทางมือถือนะแล้วก็ตัวนี้นะคะพลอยเอาไว้ใช้นะเวลาพลอยถ่ายแบบแนวตรงนะคะเพื่อนๆนะซึ่งไฟตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าตอบโจทย์แล้วก็ดีมากๆเลย
แนวตั้ง
เดี๋ยววันนี้นะคะมารีวิวแบบละเอียดให้ดูนะคะสำหรับตัวไฟตัวนี้กันเลยค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวพลอยนะคะจะมา test น้องให้ดูกันนะว่าน้องเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขามีแสงแบบปรับระดับได้นะคะเพื่อนๆมีทั้งขาวมีทั้งเหลืองนะคะเพื่อนๆนะโดยเราเนี่ยสามารถปรับได้นะคะผ่านตัวรีโมทที่เขาให้มาเลย หรือว่าเพื่อนๆนะคะจะปรับจากตัวไฟตรงข้างหลังเครื่องนะคะเขาก็จะมีตัวปุ่มเปิดปิดให้อยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวพลอยเนี่ยจะมา test ตัวรีโมทให้ดูนะ อันนี้นะคะเราก็จะกดเปิดกันเลยนะ นี่นะคะเพื่อนๆตัวนี้นะคะพอเรากดเปิดมาแล้วนะ เพื่อนๆเห็นสังเกตสีเหลืองแบบนี้นะคะ เราเนี่ยสามารถกดตัว select นะคะ เพื่อเปลี่ยนสีได้นะ อันนี้เนี่ยก็จะได้มาเป็นไฟขาวและอ่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งแต่ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าโอเคแสงไฟอ่ะชอบขาวแหละแต่รู้สึกมันสว่างจ้าจังเลยนะคะ เราก็สามารถกดลดได้นะคะเพื่อนๆนะอ่ะเนี่ยตัวนี้ก็จะลดได้นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากกดเพิ่มนะคะ ก็กดเพิ่มไฟได้ในกรณีที่เราอยากได้แสงเพิ่มนะ นอกจากนี้นะคะเราเนี่ยยังสามารถนะคะที่จะบวกนะคะตัวอุณหภูมิได้ด้วยนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็ลดอุณหภูมิบอกเลยว่าคือฟังก์ชันเขาเนี่ยคือแน่นแล้วก็จัดเต็มมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคือตัวนี้ใช้ได้นะคะผ่านรีโมทตัวเดียวเลยนะพลอย test ให้ดูกันด้วยนะคะเดี๋ยวใช้ไฟตัวนี้เนี่ยตั้งให้ดูนะคะ ปิดไฟสตูทั้งหมดเลยว่าแสงจะเป็นยังไงไปดูกันได้เลยค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะพลอยพยายามตั้งไฟให้อยู่ใกล้ๆนะจะให้ได้ให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นแสงด้วย อันนี้คือไฟดับสนิทนะคะเพื่อนๆนะมันก็จะคล้ำเวอร์เนาะอันนี้นะคะเราจะเปิดนี่เพื่อนๆแสงตรงเนี้ยคือมันสว่างจ้ามากๆนะคะ คือจริงๆอ่ะเวลาที่เราถ่ายคลิปอ่ะก็ไม่ได้แนะนำให้ตั้งใกล้ขนาดนี้นะคะเพื่อนๆนะอาจจะขยับออกไปอีกหน่อยนึงนะแต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนสีได้เห็นป่ะเพื่อนๆ mood มันก็จะเปลี่ยนนะคะ เวลาที่เราเฮ้ยมีแสงแบบเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนสีนะคะ ซึ่งอันเนี้ยถือว่าดีมากๆเลยเดี๋ยวพอนะคะลองให้ทีมงานเนี่ยขยับตัวไฟออกไปนะคะ แล้วเดี๋ยวให้ดูภาพรวมว่าองค์ประกอบเป็นยังไงค่ะ เวลาที่เราอันเนี้ยมันก็จะได้ความแบบนวลๆนะคะ เป็นไฟเหลืองเนาะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยเปิดนะคะ เป็นไฟขาวอย่างเงี้ย เนี่ยเพื่อนๆดูนะคะ อันเนี้ยคือมันไฟมันได้เลยนะ แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าโดยปกติใช่ไหมคะ ถ้าเป็นไฟสตูพลอยก็จะมีไฟ2ดวง แต่อันเนี้ยถ้าเราถ่ายมือถือนะคะเพื่อนๆนะอ่ะสมมตินะเป็นตัวมือถือนะ เวลาเราตั้งกล้องกับไฟนะคะเพื่อนๆนะ แค่เนี้ยคือแสงน้องแค่อันเดียวอ่ะคือมันสวยมากแล้วนะ ขณะอันนี้เป็นกล้องใหญ่นะคะ แสงน้องเนี่ยยังได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวพลอยปรับแสงนะคะ สมมติว่าพลอยปรับแสงลงเห็นปะแสงมันก็จะ drop ลงนะคะ แต่ว่าถ้าปรับขึ้นเนี่ยแสงน้องก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะ แล้วก็ปรับโหมดปรับสีอะไรนะคะ เล่นกันได้เลย คือไฟตัวเนี้ยคือชอบมากๆจริงๆนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ และนี่นะคะ ก็เป็นรีวิวนะคะ ตัวไฟที่ใช้กับการถ่ายมือถือแนวตั้งนะคะเพื่อนๆนะ ซึ่งบอกเลยว่าตัวเดียวคือสว่างมากแล้วนะคะ เป็นไฟตัวที่พลอยชอบใช้มากๆเลยนะ ใครที่อยากได้ไฟแบบนี้นะคะเพื่อนๆนะก็สามารถนะคะที่จะกดผ่านตะกร้ากันได้เลยนะพลอยเนี่ยปักตะกร้าเอาไว้ให้แล้วนะคะ เป็นไฟหน้าตาแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนะ ถ้าใคร คือจริงๆเราจะซื้อไฟอย่างเดียวก็ได้นะคะเพื่อนๆหรือจะซื้อขาตั้งไปด้วยก็ได้แต่พลอยแนะนำว่าซื้อยกเซตไปเลยนะเพราะว่าเวลาเราถ่ายเนี่ยไฟก็จะได้เข้าหน้าเราพอดีนะคะเพื่อนๆนะแล้วก็ปรับระดับปรับองศากันได้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่อยากได้ก็กดสั่งซื้อนะคะผ่านตัวคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะที่สำคัญนะคะถ้าเพื่อนๆเนี่ยกดสั่งซื้อผ่านคลิปวิดีโอนี้นะเขายังมีโปรแจกโค้ดส่วนลดกันอยู่ด้วยนะคะกับทาง Lazada นั่นเองนะพอเพื่อนๆเนี่ยกดผ่านตัวลิงก์ไปแล้วนะคะเขาจะเด้งเข้าสู่หน้า Lazada นะคะเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถกดช็อปตามปกติได้เลยนะทีนี้เนี่ยหน้าตอนชำระเงินนะคะเขาจะมีคำว่าโค้ดส่วนลดค่ะให้เพื่อนๆนะคะใส่รหัสโค้ดตัวนี้กันได้เลยนะคะเป็นตัว YouTube 30 POFF นะคะตัวนี้เนี่ยจะลดไปเลย 30% นะคะส่วนถ้าใครเฮ้ยกดโค้ดนี้แล้วเกิดหมดนะคะก็สามารถใส่รหัสโค้ดนะคะ YouTube 15 POFF นะคะตัวนี้เนี่ยก็จะลดกันไปเลยแบบ 15% นั่นเองค่ะบอกเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นไฟราคาหลักร้อยนะคะที่พลอยบอกเลยว่าดีมากๆนะหรือว่าใครจ่ายแบงค์เทาไปนะคะก็มีทอนให้อีกนะพูดเลยว่าคุ้มมากๆเลยใครอยากได้ไฟดีๆแบบนี้ก็รีบจิ้มรีบตำในตะกร้ากันได้เลยค่ะส่วนไฟสตูที่พลอยใช้นะคะจะเป็นไฟอะไรแบบไหนนะคะติดตามกันได้ในคลิปหน้าเลยค่ะ